สามสองคิว
เย้ สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋าอยู่กับเราสองคนอ่องอ่องแล้วก็ลิชชี่นะจ๊ะลิชชี่จ๋าวันนี้จะมาทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดี วันนี้เราจะมา unbox ของกันค่ะ
เลิศเลอเราจะมาเป็นเน็ตไอดอล influ เรื่องของอาหารอย่างงี้ไงอุ้ย
ว่า
โกโก้เปิดแล้วก็ตกอย่างเงี้ยเหรอ นี่คุณผู้ชมเรามีอาหารมากมายอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยคือช้อนนะครับ เราก็จะกินช้อนเนี่ยเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อน อ๋อ กินไม่ได้ช้อนใช้ตักอาหารนะจ๊ะ เปิดมาจ้ะอย่างแรก
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ลิชชี่โชว์เลยค่ะ
นี่
นี่คือไข่เจียว
ลิชชี่ต้อง
ไข่เจียวจ้า
แล้วก็ต่อไปเป็น
ต้มอะไรจ้า
ต้มโคล้งปลาหมา
ต้มโครงจ้า ให้กล้องไหนดูดีอ่ะ
ต่อไป
นี่ไง
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแกงสักแกงหนึ่งเนาะ
แกงสักแกงหนึ่งค่ะ
แกงอะไรนะคะแกงส้มผักตบค่ะ
แกงอะไรนะ
แกงส้มผักตบ
แกงส้มผักตบ
ห้าสี่สามแกงส้มผักตกไงแล้วก็สุดท้ายคือข้าวเปล่าเลิศเลอมากอาหาร
อันนี้ข้าวเปล่า
นี่เราก็จะกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ
แล้วก็มีขนมหวานด้วยนะคะ
ขนมหวานมีอะไรบ้างคะลิชชี่
ขนมหวานมีลอดช่องกับกะทิค่ะ
แล้วก็มีผลไม้ข้างๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มกินจากขนมหวานก่อนเลย
ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ตีนข่าวก่อนค่ะ
อ๋อกินข้าวก่อนได้ค่ะ เอาล่ะ เราแนะนำอาหารเสร็จแล้วเราก็จะชิมกันนะจ๊ะแล้วก็จะล่องเรือดูบรรยากาศสองข้างทางไปด้วย ไปด้วยว่ะ ไปด้วยพี่ชี่ดินพี่พูดว่าไปด้วยป่ะพี่พูดผิดไงไปด้วยนะ ไปด้วยอ่ะโอเค